โปร่งใสตรวจสอบได้เป็นหัวใจสำคัญประการหนึ่งในการดำเนินงานของ PEA และเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าพร้อมรับการตรวจสอบเสมอ PEA จึงมีเป้าหมายที่จะจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารในทุกๆภาคทั่วไทย ซึ่งวันนี้มีข่าวการเปิดศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารที่จังหวัดอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนมาฝากกัน โดยคุณปุ้ยกนกกรสัมมาพรตอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณปลอคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของความโปร่งใส กับพิธีเปิดศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการณ PEA เขต1ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งดำเนินการและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามขั้นตอนด้วยความรอบคอบ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้อำนวยการ PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนายสุรศักดิ์ไตรทาน ผู้เชี่ยวชาญระดับ 13 ร่วมกันทำพิธีเปิดศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร ณ PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการ โดยมีนางเอื้องพันธ์ลอยศักดิ์นักบริหารงานทั่วไประดับ 11 ประธานคณะทำงาน เป็นผู้กล่าวรายงานนางอรุณศรีจงเจียมจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ในฐานะเลขานุการ คณะกรรมการพิจารณาดำเนินการด้านข้อมูลข่าวสารของ PEA และคณะทำงานร่วมในพิธี PEA พัฒนาศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และใช้สิทธิรับรู้ข้อมูลข่าวสารขององค์กร จึงสนับสนุนให้สำนักงานของ PEA ทุกแห่งจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร มีเป้าหมายจัดตั้งให้ครบทุกภาคซึ่งการเปิดศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของ PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาหน่วยงานต้นแบบของ PEA ศูนย์ดังกล่าวดำเนินงานมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ให้ครอบคลุมตามเป้าประสงค์ของพรบอย่างรอบด้าน ได้แก่ การแต่งตั้งคณะทำงาน กรรมการศูนย์ การจัดทำเว็บไซต์ การจัดตั้งศูนย์ และจัดเตรียมข้อมูลที่สำคัญคือการพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช 2540 ให้กับคณะทำงาน รวมไปถึงพนักงานการไฟฟ้าในสังกัด PEA เขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้ง 42 แห่งโดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นวิทยากรบรรยาย มีการเข้าร่วมประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน ทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง ลักษณะการให้บริการของศูนย์พรบ PEA เขต1ภาคกลางนั้น ผู้ขอข้อมูลต้องเขียนคำร้องขอ จากนั้นเจ้าหน้าที่ศูนย์จะดำเนินการให้ ไม่ว่าจะขอดูเอกสารที่แฟ้ม หรือเข้าดูทางอินเทอร์เน็ต เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะขอให้ผู้ใช้ประเมินความพึงพอใจ ก่อนกลับจะมอบเอกสารเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้ PEA เขต1ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังส่งเสริมสนับสนุนให้การไฟฟ้าในสังกัด จัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารภายในสำนักงานของตน ซึ่งหลายแห่งได้เปิดให้บริการแล้ว และจะทยอยเปิดให้ครบทั้ง 42 แห่งในอนาคตอันใกล้
ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของเขตเรา เรามีความพร้อมทั้งบุคลากรนะครับ ทั้งข้อมูลต่างๆ ทั้งการจัดตั้งต่างๆนะครับ เรามีความมั่นใจและมีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์ที่เข้ารับการตรวจสอบจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เริ่มดำเนินการ ให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนภายนอกมา ล่วงหน้าในระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรามีความพร้อม ในข้อมูลในทุกด้านนะครับ รวมถึงในการไฟฟ้าในพื้นที่ของเรา ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 42 แห่งนะครับ ศูนย์ของเราหรือว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยเรายึดถือตามนโยบายท่านผู้ว่าการตามนโยบายของการไฟฟ้าภูมิภาค เราก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปสู่จุดนั้นครับ
มั่นใจในทีมงานของกองประชาสัมพันธ์ว่าคงจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนเราตั้งขึ้นมาได้ ในส่วนของการบริหารงานเราเน้นเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม และเรื่องความโปร่งใสในการทำงาน เพราะฉะนั้นในการเรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะร่วมมือร่วมใจกันในการที่เปิดเผยข้อมูลทำให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่โปร่งใส
การดำเนินงานเพื่อจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ซึ่ง PEA กำลังดำเนินการในทุกภูมิภาค แสดงถึงความจริงใจจริงจัง ด้วยแนวคิดเปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ กนกกรสัมมาพรตแผนกประชาสัมพันธ์ PEA เขต1ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยารายงาน